5 วันเกิดคนดวงดีเตรียมรับโชค ประจำวันที่ 1 กรกฎาคม 2565 จะมีใครบ้างครับ ติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้กันได้เลยครับ เรียกได้ว่าครับ ดวงของคุณเนี่ยจะขึ้นแท่นเป็นเศรษฐีแล้วนะครับ กับ 5 วันเกิดนี้นะครับ โดยใช้วิชานะครับโหราศาสตร์ไทยนะครับผูกดวงในวันที่ 1 กรกฎาคม 2565 นะ โดยดูจากในนวางจักรนะครับ เรียกว่าดูแบบเจาะลึกกันเลยทีเดียวนะฮะ ก็มี 5 วันเกิดนะฮะดูมีแนวโน้มนะทิศทางว่ามีเกณฑ์ที่จะมีอะไรเข้ามาแบบเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์นะครับ วันแรกครับก็คือวันอังคารครับใครที่เกิดวันอังคารครับต้องบอกว่าดวงชะตาคุณนะจะมีข่าวดี เพราะการผูกดวงมาเนี่ยในนวางจักรลัคนาคือลัคนามีนไง มีดาวอังคารเป็นดาวการเงินนะครับ แล้วการเงินตำแหน่งดวงดาวได้ตำแหน่งราชาโชค แม่บ่งบอกว่าคนละ วันอังคารจะมีโชคแบบราชา จะมีโชคจากราชา เรียกว่าจะมีก้อนใหญ่เข้ามา แล้วจะมีจากไหนล่ะ ในดวง นวางจักรเนี่ยครับ ตำแหน่งการเงินไปตกหรือสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับเรื่องเพื่อน เพราะฉะนั้นเนี่ย ดวงชะตาของคนนะครับวันอังคารก็จะมีเกณฑ์จะได้โชคจากเพื่อน นะครับ เพื่อนรักเพื่อน love นะครับแต่ไม่ใช่เพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดนะเป็นเพื่อนแท้มิตรพารวยนะครับ คนที่จะทำให้คุณมีโชคก็จะเป็นคนบุคลิก ดูรูปร่างสันทัดแต่งตัวดูแพง ใช้กระเป๋าแบรนด์เนม ดูแล้วเนี่ย เป็นคนสวย หน้าตาบุคลิกดีผิวขาวนะครับวัยก็ไม่เกิน 30 จะให้โชคให้ลาภคุณ นะครับ ตรงนี้ก็เป็นจุดสำคัญในเรื่องของดวงชะตานะครับ หาโอกาสไปทำบุญนะครับ คนวันอังคารช่วงนี้นะรีบเร่งบุญในเรื่องของกระแสนะครับ ไปทำบุญเกี่ยวข้องอาหารการกินนะครับ หรือเกี่ยวข้องกับดอกไม้ผลไม้ก็ถวายพระ นะครับ เพื่อเป็นกำลังในการเสริมดวงในจังหวะโอกาสนี้ครับวันเสาร์นะฮะใครที่เกิดวันเสาร์ครับดวงชะตาคุณก็จะมีโอกาส จะมีสิ่งดีๆเข้ามา โดยเฉพาะลาภลอยนะลอยเข้ามาแบบ เต็มเต็มเม็ดเต็มหน่วยจัดเต็มกันเลยนะครับ เพราะตำแหน่งดวงดาวคือเลข 7 หรือดาวเสาร์โคจรอยู่ในเรือนอริอริแปลว่าคุณจะมีโชคจากศัตรู คุณจะมีโชคจากใครที่อิจฉาคุณนะครับ ศัตรูคุณหรือคือคนที่คนเกลียดนั่นแหละ ลองไปดูวันเดือนปีเกิดของเขานะจะให้โชคให้ลาภคนวันเสาร์นะฮะหรือครับในช่วงนี้ที่มีข่าวประเด็นข่าวแรงๆข่าวดราม่า ในเชิงลบลองไปดูนะในเรื่องของตัวเลขลองพิจารณาดูนะครับ ว่าจังหวะโอกาสในช่วงนั้น เช่นประเด็นการออกข่าวในวันนั้น หรือคนที่มีประเด็นอายุเท่าไหร่อะไรประมาณนี้ก็ทำให้คุณมีโชคได้ และคำว่าอริแปลว่าสัตว์เลี้ยงนะครับ คนวันเสาร์จะมีโชคจากสัตว์เลี้ยง เราก็ลองดูพิจารณาดูนะในเรื่องของสัตว์เลี้ยงก็จะมีโอกาสเรียกว่ามีสิ่งที่ดีๆเข้ามาทำบุญนะครับ เกี่ยวข้องกับสัตว์นะเช่นสุนัขจรจัดก็ไปหา มีอาหารมีข้าวก็ไปเลี้ยงซะนะหรือ สัตว์ใหญ่นะครับวัวกระบือนะครับก็ไปทำบุญ นะครับไปปล่อยวัวกระบือซะนะจะได้เจอสิ่งดีๆเข้ามาแบบเรียกว่าราบรื่นไงในอนาคตอันใกล้นี้นะครับ และสำหรับวันที่3ครับได้แก่ วันพุธนะฮะ คนที่เกิดวันพุธกลางวันครับดวงชะตาของคุณจะมีเกณฑ์ที่จะมีโชคแต่ว่าของคุณเนี่ยจะมีโชคในเรื่องของงานเสียส่วนใหญ่นะครับใครเปลี่ยนงานย้ายงานหรือได้งานใหม่ๆมีเกณฑ์เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอันนี้เป็นจังหวะดวงของคนวันพุธกลางวันที่ถือว่าโชคดีนะแต่สำหรับเรื่องโชคลาภก็มีมาให้ลุ้นนะก็ลองดูนะครับ คนที่ย้ายงานเปลี่ยนงานช่วงนี้หรือมีงานใหม่เข้ามาก็ดูเรื่องของเลข ใครชอบลุ้นชอบเสี่ยงชอบวัดใจก็ดูนะ เช่นออฟฟิศอยู่ตรงไหนเลขที่อะไรซอยไหนอันนี้นะหรือแม้ว่าคุณอยู่ทำงานออฟฟิศอยู่ชั้นไหนนะครับเลขรหัสบัตร หรือบัตรพนักงานของคุณเนี่ยเลขอะไรดูเลขท้าย3ตัวดีว่า เลขนั้นเนี่ยจะเป็นเลขอะไรจะให้โชคคุณนะในจังหวะนี้นะครับก็ลองดูตรวจสภาพดู <laughs> นะครับผมนะครับนะฮะหรือถ้าทุนช่วงนี้นะขยับปรับตำแหน่งโต๊ะบ้างนะครับที่มันรกๆก็จัดให้มันเรียบร้อยเพราะดวงชะตาของคุณเนี่ยเรื่องนี้จะมีโอกาสงามๆเรื่องความก้าวหน้าให้คนวันพุธกลางวันได้ชื่นใจนะครับก็ไปทำบุญเสริมดวงนะครับวันพุธเนี่ยนะโดดเด่นมากนะเรื่องของการสื่อสารโดดเด่นมากในเรื่องของการความสำเร็จนะครับเพราะดาวพุธเป็นตัวแทนการสื่อสารก็ไปหาโอกาสทำบุญกับองค์พระพิฆเนศนะ ที่ศาลห้วยขวางก็ได้นะครับเพื่อประทานความสำเร็จให้คนวันพุธกลางวันครับ และสำหรับวันต่อไปก็คือวันพฤหัสบดีนะคุณจะโชคดีแล้วนะจ๊ะคนวันพฤหัสนี้ต้องบอกว่าดวงเกณฑ์ของคุณเนี่ยจะมีข่าวดีเรื่องดีๆโดยเฉพาะครับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับคนที่สูงวัยจะ support จะอุปถัมภ์คุณนะช่วงนี้นะครับคุณจะสมหวังคิดอะไรก็จะมีโชคมีรายได้มีโอกาสเข้ามาแบบเฮงๆรัวๆนะฮะโดยเฉพาะเรื่องโชคลาภโชคเสี่ยงก็บอกได้เลยว่าดวงชะตาของคุณเนี่ยจะมีเกณฑ์เข้ามานะครับคนที่ชอบลุ้นนะชอบวัดใจชอบเสี่ยงตัวเลขนะครับก็ลองดูนะครับดวงชะตาของคุณเนี่ยนะช่วงนี้ถ้าเดินทางไกล อาจจะมีเกณฑ์เดินทางไกลก็ลองดูนะครับไม่ว่าจะเป็นตั๋ว ที่นั่งนะฮะหรือใครที่นั่งเครื่องบินก็ลองดูตั๋วหรือ เลขที่นั่งที่เรานั่งนะครับตรงนั้นแหละครับจะเป็นเกี่ยวข้องเรื่องโชคลาภนะครับเพราะดวงของคนวันพฤหัสเนี่ยจะมีโชคจากที่สูงสูง นะครับจะเกิดโชคนะภายในวัดไงดาวพฤหัสนะฮะก็ลองดูที่เราเสี่ยงเซียมซีตัวเลขเซียมซีตัวเลขธูปมงคลหรือหางประทัดอันนี้ก็เอามาพิจารณาดูเป็นแนวทาง นะครับหาโอกาสครับไปทำบุญเสริมดวงนะ วัดที่อยู่ที่สูงสูงวัดติดภูเขานะครับหรือที่ไกลไกลที่นี้แต่ว่าเป็นไกลแบบที่ต่างจังหวัดก็ได้แต่ว่าต้องเป็นวัดที่พัฒนาแล้วเพราะว่าสุภะเนี่ยคือวัดที่เจริญไงก็จะส่งผลบวกกับคนวันพฤหัสครับ และลำดับสุดท้ายครับคือคนวันพุธกลางคืนนะฮะ คนวันพุธกลางคืนครับต้องบอกว่าครับดาวราหูหรือเลข8เนี่ยโคจรครับอยู่ในเรือนสุภะร่วมกับดาวพฤหัสบดีแล้วก็เล็งดาวการเงินนะแปลว่าคนวันพุธกลางคืนจะมีเงินเข้ามานะครับแบบรัวๆแบบจุกๆนะฮะโดยเฉพาะเรื่องความสำเร็จเรื่องของโชคลาภเรื่องการเงินเรื่องของรายได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยสื่อนำโชคของคนวันพุธกลางคืนเนี่ยนะครับ สุภะวินาศเนี่ยแปลว่าต่างประเทศไง เพราะฉะนั้นคุณก็คง ชอบเสี่ยงนะก็ลองไปดูอะไรที่เกี่ยวข้องกับสิ่งเสี่ยงเกี่ยวข้องกับเรื่องต่างประเทศ นะครับ ตรงนั้นก็จะเป็นประเด็นทำให้คุณเนี่ยมีโอกาสเรื่องโชคเขาว่าวินาศแปลว่าใต้ดินนะ <laughs> เล่นอะไรที่เกี่ยวข้องกับใต้ดิน คุณจะมีโชคอะไรที่เกี่ยวข้องกับลับๆใต้ดินอึมครึมเทาเทาอะไรประมาณนี้นะฮะแล้วก็คำว่าวินาศเนี่ยแปลว่า ค่ำๆไงจะซื้อจะลุ้นนะจะชิงโชคก็ไปช่วงค่ำๆนะครับเพราะว่าดวงของคุณเนี่ยจะถูกโฉลกอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับ อีกมุมหนึ่งที่คนอื่นเขาไม่เหมือนคนอื่น นะจ๊ะไอ้ตรงนี้นะก็ลองดูเป็นแนวทางนะครับเอาไปทำบุญครับเสริมดวงแก้เคล็ด นะฮะหาโอกาสไปไหว้พระราหูไงเลข8คือพระราหูหรือท้าวเวสสุวรรณนะ นะครับจะได้เป็นมงคลในการเสริมความปังยืนหนึ่งในเรื่องของโชคลาภนะจะเตรียมตัวเป็นเศรษฐีใหม่ในยุค 5G แล้วนะครับ <laughs> คนวันพุธกลางคืนนะจ๊ะเอาละก็ครบแล้วนะครับกับทั้งหมดนะครับ 5 วันเกิดคนดวงดีเนาะถ้าใครชื่นชอบครับก็อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลข่าวสารดีๆวันนี้ต้องขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ